สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิกเดอะสตาร์ครับ
ผมโสเดอะสตาร์ครับ
ครับ พวกเราสองคนตอนนี้อยู่ที่
ครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ North Bangkok University
North Bangkok University ครับผม ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำครับ ที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีความรู้แล้วก็เรียนอย่างมีความสุขด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วเราทั้งสองคนก็ได้เรียนอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ใช่ครับ
ตามพวกเรามาเลย
ตามเลยครับ ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศรอบๆรั้วมหาวิทยาลัยของเราครับพี่นิกครับ
ครับผม
ก่อนอื่นโสขอพาพี่นิกเนี่ยมาไหว้พระกันก่อนครับ ที่อาคารวิหารพระซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชจำลองครับ
ครับ และก็เป็นพระประจำมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลยดีกว่าครับ
ครับไปเลย
ครับ และมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรานะครับ ก็มีทั้งหมด 2 วิทยาเขตนะครับ ก็คือวิทยาเขตสะพานใหม่และวิทยาเขตรังสิตนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็เน้นการเรียนการสอนที่มีทั้งวิชาการนะครับ มีทั้งคุณธรรมและก็จริยธรรมครับผม
โดยเฉพาะนะฮะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีเปิดให้เรียนมากมายหลายสาขาด้วยกันนะครับผม โดยเฉพาะด้านวิชาการที่เปิดให้เลือกเรียนมากมาย ระดับปริญญาตรีทั้งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะบริหารธุรกิจ และคณะศิลปศาสตร์ครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตครับ ส่วนในระดับปริญญาโทก็เปิดสอนถึง 5 หลักสูตรด้วยกัน มีทั้งหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต MSIT หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต MBA หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา MEd หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต MPA หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู และยังมีปริญญาเอกสำหรับนักบริหารหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ด้านบริหารการศึกษาด้วยครับ
ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรานะครับ เน้นด้านคุณภาพและมาตรฐานทางวิชาการไม่เป็นสองรองใคร
เรียกได้ว่าเรียนรู้และปฏิบัติได้จริงนะผม นี่เป็นเพียงบางส่วนของผลงานด้านวิชาการของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเราที่ไปสร้างชื่อเสียงมา แล้วก็คว้ารางวัลมาอย่างมากมายเลยครับ เห็นไหมล่ะครับ เพียบไปหมดเลย
ใช่ดูจากข้างหลังดูสิว่ามันเยอะแยะแค่ไหนครับ
ครับ นอกจากการเรียนการสอนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความทันสมัยแล้ว มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคารเรียนอย่างเป็นทางการด้วยครับ และที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจอย่างมาก ก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นประจำทุกปีด้วยครับ
แม่พอได้ยินแบบนี้แล้วนะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจกับการที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนี้จริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูการเรียนการสอนดีกว่านะครับว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนไปกันเลย
ครับพี่นิกครับ
ครับ
นี่เราก็มาถึงห้องเรียนปริญญาโทกันแล้วนะครับ
ครับ
ดูบรรยากาศและดูเคร่งขรึมนิดนึงนะพี่นิก
ใช่ครับเคร่งขรึมมากครับเดี๋ยวเราลองไปถามอาจารย์ดีกว่าว่าเขามีการเรียนการสอนยังไงนะครับตามผมไปเลยครับ อาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับเป็นไงตอนนี้กำลังทำการเรียนการสอนอะไรอยู่ครับอาจารย์
เรากำลังเรียนเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังนะครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
Did you get my message? The one I
ครับแล้วมีอีกห้องหนึ่งครับพี่โสครับที่เราอยากจะ present ให้ทุกคนได้เห็นจริงๆเลยครับ
ครับ ครับทำไมครับ ห้องอะไรครับพี่นิก
ห้องนี้เป็นห้องของนักศึกษาจีนครับ
โอ้นักศึกษาจีน แล้วก็คุ้นเคยกับการเรียนการสอนของวิทยาเขตสะพานใหม่กันแล้วครับพี่นิก
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนนะครับไปที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับว่ามีความยิ่งใหญ่โออาและเลิศหรูแค่ไหนนะครับ
ครับ ขนาดนั้นเลยครับพี่
ความทันสมัยของเขาเนี่ยยิ่งกว่าที่อื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดีกว่านะครับ
ครับ โอ้โห
งานคุณโสครับใหญ่โตไหมครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตของเราเป็นยังไงบ้างครับใหญ่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตไหมครับ
ครับผม ครับผม ยิ่งใหญ่มากครับกว้างขวางมากเลยทีเดียว
กว้างขวางมากเลยนะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้าง
โอเคครับ
ไง มาถึงแล้วห้อง cooking หรือเรียกกันว่า
มาถึงแล้วครับผม ห้องปฏิบัติการทางอาหารนั่นเองครับพี่นี้ครับ
เต็มรูปแบบเลย
ครับผม
ถือว่าอุปกรณ์ครบครันที่สุด
ครบครันที่สุดเพราะว่าลงทุนเป็นล้านเลย
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเขาทำอะไรกัน
แหม
แน่ น่ากินจริงเลยคุณผู้ชม
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฝีมือของนิกเดอะสตาร์
โอ้มาถึงแล้วครับพี่โสครับ
ถึงแล้วครับ
นี่เขาเรียกห้องอะไรครับพี่โสครับ
เขาเรียกว่าห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ครับพี่นิกครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ
โอ้โหดูจากแมคอินทอชแล้วท่าทางจะทันสมัยน่าดูเลยครับเนี่ย
ทันสมัยมากเลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปถามอาจารย์กันดีกว่าว่าเขามีการเรียนการสอนยังไง พี่โสครับนอกจากการเรียนการสอนที่ทันสมัยแล้วนะครับทางมหาลัยของเราก็ยังจัดหอพักนักศึกษาให้กับนักศึกษาที่อยู่บ้านไกลด้วย
ครับผมพี่นิก ครับผม ใช่ครับซึ่งก็มีทั้งหอพักหญิงและก็หอพักชายด้วยครับพี่นิก
เหรอครับโอ้แล้วที่นี่เราเน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ เอาละครับเป็นยังไงครับพี่นิกครับผมความทันสมัยของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรานะวิทยาเขตรังสิตนั่นเอง
ใช่ทันสมัยมากๆเลยแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะกลับไปที่วิทยาเขตสะพานใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าว่าที่นู่นจะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง
ครับ สุดยอดเลยครับ ไปเลยดีกว่า
ครับเราก็ได้กลับมาที่วิทยาเขตสะพานใหม่ของเราแล้วใช่
สะพานใหม่แล้วหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราไปกันที่รังสิต
เราตะเวนไปตะเวนมาอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับซึ่งสร้างความสามัคคีในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะครับ
ครับผม และตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ศูนย์รวมของการทำกิจกรรมและเป็นศูนย์กีฬาในร่มขนาดมาตรฐานจุผู้ชมได้ถึง 2,000 คน สามารถรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆมากมาย เช่น ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เทควันโด ยูโด ทั้งในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติซึ่งอาคารแห่งนี้ก็เป็นอีกความภาคภูมิใจของพวกเรา เพราะพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ด้วยครับ
ครับและข้างหลังเนี่ยเขากำลังเล่นบาสกันอยู่นะครับท่าทางจะชนะมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราสองคนไปขอแจมเขาบ้างดีกว่าดูที่ว่าจะเป็นยังไงดูสองคนเราว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่า
ครับ อ่า โอ้โหเอาอะไรไปสู้กันล่ะครับพี่
เอ้ยหน้าตา
พี่นิกครับผม
ครับผม
นอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเราอ่ะจะเน้นเรื่องสุขภาพอย่างที่เราเห็นเล่นบาสเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของวิชาการแล้วเนี่ยยังไม่พอครับพี่นิกเรายังเน้นเรื่องของคุณภาพชีวิตให้เราเรียนกันอย่างมีความสุขด้วยครับพี่นิก
ครับ ยังไม่พอ จริงเหรอครับ
ดูอย่างตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีวงดนตรีด้วยครับพี่นิก
อ๋อเพื่อสร้างให้สภาพจิตใจเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เราเดี๋ยวเราไปแจมกับวงดนตรีกันดีกว่าว่าวงดนตรีเขาเล่นอะไรกันบ้าง
ครับ น่าจะเข้าทางเรากว่าบาสเมื่อกี้นะ
เขา ใช่เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่านะครับ
ครับ
น้องสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอแจมด้วยดีกว่าครับ
กำลังบอดี้สแลมอยู่เลย
กำลังบอดี้สแลมเลยเดี๋ยวขอแจมด้วยแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
เชื่อหรือยังล่ะครับว่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเราเนี่ยจะทำให้น้องๆได้เป็นบัณฑิตอย่างมีคุณภาพ
เรียนจบแล้วมีงานทำอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยพร้อมที่จะอ้าแขนรับบัณฑิตใหม่ที่สำเร็จการศึกษาจากรั้วน้ำเงินขาวของเราครับ
ครับแล้วเจอกับพวกเราได้ที่
มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ North Bangkok University
มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ North Bangkok University เย้